This second way a little bit, uh, let me maybe explain it in my words. I would say that um, in an example, if I, let's say I woke up tomorrow and my monkey mind is like, I will spend the whole day learning Dhamma. But the reality is that it fades off and I understand that that is just the monkey mind again. And just let that go. So even if I don't learn or I learn, it doesn't matter. Because faith in the Dhamma, the pure mind.
ค่ะ ก็เลยมีคำถามเพิ่มเติมยกตัวอย่างเหมือนกับว่า เอ๊ะ ถ้าพรุ่งนี้เขาตื่นมาตอนเช้าแล้วข้างในมันพูดว่ามันจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อจะไปเป็นใจ ถ้ามังกี้มายมันพูดแบบนี้ก็แค่เหมือนกับปล่อยให้มันพูดไปไม่ไปทำอะไรกับมัน เพราะว่าใจเนี่ยศรัทธาในธาตุรู้หรือว่าศรัทธาในเพียวไมล์อย่างนี้
มัน
ใช่ไหมคะ
ไอตัวเราเนี่ยจะพูดจะบ่นจะปรุงแต่งไงก็ตามไปเป็นผ้าเกิดดับในใจที่เป็นนิพพานที่เป็นความไม่มีอะไรมันเป็นธาตุรู้ใจที่เป็นนิพพานเป็นธาตุรู้ก็ปล่อยมันเกิดเองดับเองในใจที่เป็นธาตุรู้ไม่มีใครต้องไปยึดถือให้ให้ให้เห็นตัวเราเป็นเหมือนผ้าเนี่ยมันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเกิดเองมันจะพูดยังไงบ่นยังไงก็ปล่อยมันให้มันเป็นไปอย่างที่มันเป็นแต่มันมันใจอ่ะมันเป็นธาตุที่ธาตุที่เป็นความไม่มีอะไรปรากฏแต่มันรู้ความจริงว่าเออมันก็พูดอยู่ในใจที่ว่างเหมือนกับเป็นความว่างเปล่าความไม่มีอะไรเราก็พูดไปบ่นไปคิดนึกตอนปรุงแต่งอะไรไม่ว่าจะเป็นกุศลอกุศลมันก็มันก็เกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเหมือนผ้าผืนเนี้ย
I think I get it. Everything, learning Dhamma, realizations, everything, it's just rise and cease, rise and cease. So, so if, if one day I wake up and I'm like hundred percent faith in pure mind, and that that's also fine. I don't have to keep chasing even the Dhamma.
การเข้าใจธรรม การเรียนรู้ธรรม ก็มันเหมือนอะไรก็ตามมันก็เป็นเหมือนสิ่งที่เกิดเองดับเอง แต่ว่าอนุรากาก็บอกว่าเออวันหนึ่งถ้าถ้ามันตื่นขึ้นมาแล้วมันเข้าใจเห็นความจริงอย่างนี้จากใจ อันนั้นมันก็เหมือนเป็นวันที่ศรัทธาอย่างนั้นอย่างแท้จริง มันเหมือนมันเหมือนมีการรอว่าวันหนึ่งมันจะเป็นอย่างนั้น
ไม่มีละมันจะเป็นปัจจุบันขณะไอ้คนรอมันก็ต้องเห็นตัวเองไอ้คนที่รอมันเป็นมังกี้ไม้มันเป็นสิ่งเกิดดับ
Correct, thank you. I think I was scared to fully believe that. Bit, but like I said someday, but now. <laughs>
ก็เพิ่งได้เห็นว่ามีความหวังว่าว่าวันหนึ่งอ่ะจะต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆ
Correct.
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเหมือนที่หลวงตาชี้เมื่อกี้ก็เลยอ๋อทุกอย่างต้องเป็นปัจจุบันขณะณตอนนี้ค่ะ
จึงเรียกว่าปัจจุบันธรรมหรือเพียวไม้ไงต้องเป็นปัจจุบันขณะ
Thank you.
แล้วอันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่คนทั้งหลายปฏิบัติผิดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แม้แต่จะรู้เห็นธรรมเห็นธรรมก็จะทำเยอะมากแล้วก็จะเห็นสังขารเกิดดับเห็นสังขารเกิดดับในใจที่เป็นความไม่มีอะไรเกิดดับก็จะเห็นแบบนี้หมายถึงว่าผู้ปฏิบัติมาถึงขั้นปลายๆแล้วมาถึงขั้นปลายๆแล้วก็จะเห็นสังขารเกิดดับในใจที่ไม่เกิดดับเขาก็เห็นอยู่อย่างเงี้ยเห็นจริงๆด้วยนะไม่ใช่ว่ามโนเอาไม่ใช่คิดเอาแต่ก็เห็นจากใจจริงๆว่าสังขารมีสังขารเนี่ยมันมันมันเกิดเองดับเองในใจที่ไม่เกิดดับเห็นเกิดดับในความไม่เกิดดับเห็นเกิดดับในความไม่เกิดดับนี่คือผู้ที่เท่าที่หลวงตาสังเกตเห็นนะคือผู้ที่ไปปลายแล้วแต่เขาลืมไปเลยอ่ะอย่างสมมติอรุลังกาเนี่ยเเห็นสังขารไอ้ไอ้ไอ้ความไม่เกิดดับคือใจใจของอรุลังกาไม่มีดวงใจหรอกมันคือเป็นเป็นความว่างเปล่าหนึ่งเดียวกับธรรมชาติและในใจของของอรุลังกาเนี่ยมีสังขารคือความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นกุศลอกุศลอะไรก็เกิดดับในใจเห็นอย่างเงี้ยเห็นเห็นใจในใจตัวเองมีมีสังขารเกิดดับในใจเนี่ยเนี่ยสังขารเกิดดับในใจอันนี้เป็นใจนะเปรียบเหมือนเป็นใจของอรุลังกานี่เป็นเป็นจิตสังขารปรุงแต่งเกิดดับในใจไม่มีใครไปยึดไม่ไปอะไรแต่คนดูเนี่ยคือตัวอารุลังกาที่ที่ดูดูใจดูสังขารเกิดในใจที่เหมือนกับตาเห็นรูปขณะนี้ตามองเห็นเปรียบเหมือนนี่เป็นสังขารตามองเห็นผ้าเนี่ยเป็นสังขารเกิดดับในความว่างเปล่าเหมือนกับเปรียบเป็นใจของอารุลังกาตามองเห็นแล้วก็เห็นว่าผ้าเนี่ยเปรียบเหมือนกับเป็นสังขารเป็นจิตสังขารปรุงแต่งทุกขณะเกิดดับในใจที่ว่างเปล่าเหมือนความว่างเงี้ยแต่คนดูเนี่ยคือตัวอรุลังกาที่นั่งดูอยู่นั่นแท้จริงเนี่ยตัวผู้ดูเนี่ยคือตัวมังกี้ไมคือผ้านี้เป็นสิ่งเกิดดับตลอดเวลาลืมตัวเองไปเลยแต่เอาตัวเองอ่ะไปเป็นคนดูแต่ไอ้ตัวเกิดดับที่เป็นอวิชชาที่แท้จริงอ่ะคือตัวอรุลังกาที่มาดูสังขารเกิดดับในใจถ้าเห็นว่าไอ้คนดูเมื่อไหร่เนี่ยมันเป็นสังขารเกิดดับแล้วไม่มีใครไปสวยคนดูอันนั้นจึงนิพพาน
Get it uh, in the sense of uh, when I said all of the sankhara is pointless, I'm identifying with that watcher. Even that me saying it means I'm identifying with that watcher. So even that, let go. Okay.
ก็เลยได้เห็นว่าแม้แต่ตัวอนุรังกาที่ไปเห็นว่าสังขารทั้งหมดไม่มีความหมายก็ดันไปยึดเอาผู้รู้ผู้เห็นผู้ดูและรู้ว่าสังขารทั้งหมดนี้ไม่มีความหมายเอามาเป็นตัวอนุรังกาก็ให้ปล่อยวางตัวผู้ดูผู้รู้อันนี้ไปเช่นกันค่ะ
จึงจะนิพพาน
I, I after that I get it because uh, without realizing it, I was feeling something when I say that is pointless. That is, let that go. I'm feeling something, so that's still that. Okay. Okay, super.
พอตอนนี้ก็เลยได้เห็นว่ารู้สึกเหมือนกันว่าไอ้ตัวผู้ดูมันมันมันมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นที่ตัวผู้ดูค่ะหลวงตาแท้จริงก็คือให้ปล่อยวางผู้ดูก็เข้าใจตรงนั้นค่ะ
ไม่ใช่เอาตัวเราไปปล่อยวางผู้รู้ แต่ ไอ้ไอ้ธรรมชาติของนิพพานเนี่ย มันเป็นมันรู้แจ้งว่าไอ้ตัวเราผู้ไปดู สังขารเกิดดับในความไม่เกิดดับเนี่ยไอ้ความไม่เกิดดับธรรมชาติไม่เกิดดับมันมันมันเห็นว่าเราเป็นส่วนเกิน ของธรรมชาติไม่เกิดดับความที่เราไปเป็นผู้ดูเนี่ยมันเป็นส่วนเกิน มันคือมันก็เป็นสังขารเกิดดับ เหมือนกับผ้าผืนนี้เหมือนกัน